ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ คุณแม่ FC พ่อ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับต๊อกแต๊กอีกนะคะ ต๊อกแต๊กเอ้ย มาสวัสดีคุณแม่หน่อยเร็วลูก สวัสดีคุณพ่อคุณแม่หน่อยเร็ว โอ้ โอ้ สวัสดีอะไรอย่างนั้นฮะ อี กระตอกแตกกระตอกแตก เย้ สวัสดีค่ะอะไรอย่างนั้น สวัสดีค่ะ สวยๆหน่อยลูก นี่เขาคุยอะไรกัน คุยอะไรกันกับพี่ บอกพี่ให้สวัสดีด้วย โอ้ ตอกแตก ตอกแตกขี้ดื้อ ทำอะไรลูก ฮะ ทำอะไร ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น โอ้ ตอกแตกคู่แล้วนะคะ ตอกแตกนี่ ตอกแตก มานี่แล้วคนขี้ดื้อ เจ้าไขมัน ไขมันบ่ หืม ทำอะไร ดูตา มาดูตา ดูตานี่ ตาอะไรขวางแท้วันนี้ ทำไมตาขวางแท้ฮะ เนี่ย ดูตาตอกแตกนะคะ ตอกแตกขี้ดื้อ อ่ะหนูตอกแตกขี้ดื้อ ดู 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 พี่สาวเขาทำอะไรเนาะนะ จะเอ๋ ไหนดูเล็บสิ เล็บหายหรือยัง เล็บหนูหายหรือยัง มาดู ดูให้คุณยายดูหน่อยเร็วลูก ไหน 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 มาดูหน่อยสิ ดูเล็บแตกนะคะ แตกเป็นต้นเลย สาวขาแตก สาวขาแตก ไหนเล็บ โอ้ หายดีแล้วนะคะ หายดีแล้วนะคะ นี่นะคะ คือเล็บที่รอยหลุดออกนะคะ แต่ว่าเหมือนกับจะหายดีแล้ว เหมือนกับเล็บเขาจะขึ้นใหม่แล้วนะคะ <laughs> สมควร คนดื้อ คนดื้อก็มีแผลอย่างนี้แหละ ไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าคนดื้อหรอกเนาะ ใช่ไหมต๊อกแต๊ก ค่ะ ก็ฝากบอกคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ว่าสวนอ้อยที่คุณยายไปมัดจำคะแนนไว้วันนั้นนะคะ คือตอนนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเขา ให้คะแนนมาแล้วนะคะ เป็นก็ต้องขอบคุณคุณนุ้ย คุณนุ้ยที่อยู่พัทยานะคะ แล้วก็ควานเขียวด้วยนะคะ ที่ช่วยเป็นสะพานบุญอีกทีหนึ่งให้กับพวกเรานะคะ พวกเราชาวช้างกลุ่มบ้านตาทิศนะคะ ตอนนี้คะแนนก็ได้ครบแล้วนะคะ ก็อ้อยส่วนนั้นตอนวันนั้นก็คือยังไม่ได้มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยคะแนนให้กับอ้อยแปลงที่เราไปมัดจำไว้นะคะ คุณยายมัดจำไว้ 2,000 คะแนนนะคะ ก็คือไม่มีคะแนนที่จะไปให้เขาเต็ม 9,000 คะแนนคุณยายก็เลย ขอความช่วยเหลือกับคุณนุ้ยที่อยู่พัทยานะคะ แล้วก็ควานเขียวด้วยนะคะ ก็ควานเขียวก็ได้มาช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็คุณนุ้ยแล้วก็ควานเขียว แล้วก็ FC ของช่องน้องต๊อกแต๊กทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนคะแนน อาหารช้างแต่ละวันแต่ละมื้อที่เราขายนะคะ ได้เป็นค่าอาหารกับควานช้าง ได้อาหารกับน้องๆในมื้อต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ส่วนอ้อยนั้นก็เดี๋ยววันไหนเราจะไปตัดเราจะแจ้งกับควานช้างทุกคน แล้วก็ไปตัดพร้อมกันนะคะ แล้วก็จะถ่ายคลิปมาให้ผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็คุณนุ้ยคุณควานเขียว แล้วก็ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ช่วยมาณในโอกาสนี้นะคะ ก็คุณยายก็จะถ่ายคลิปให้ดูแต่ละวันแต่ละรอบที่เราไปตัดนะคะ ให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ พวกเราขอบคุณเป็นอย่างมากเลย ที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ ให้ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญได้รับรู้ว่า พวกเราชาวช้างกลุ่มบ้านตาทิศต้องการอาหารให้กับช้างที่ตกงานนะคะ 13 เชือกนะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านตาทิศของเรานะคะต๊อกแต๊กขอบคุณคุณแม่ ผู้ใหญ่ใจดี คุณพี่นุ้ยหน่อยแล้วลูก คุณนุ้ยหน่อยแล้วลูกเร็วขอบคุณทำอะไรนะ ให้ขอบคุณไปทำอะไร ดูท่านั่งเขานะคะ คันมากกว่าลูกน้ำไม่เคยได้อาบเป็นอะไร เป็นโรคกลัวน้ำบ่พาไปน้ำชีก็วิ่งขึ้นนะคะ ไม่เหมือนพี่วันดี พี่วันดีแต่ก่อนเล็ก ๆ ก็เหมือนกันนะคะ เขาก็กลัวน้ำเหมือนกัน แต่พอแยกออกจากแม่ เข้าโรงเรียน ก็ เห็นน้ำไม่ได้นะคะ สนุกมากเลย ตอนนี้จะวิ่งลงแต่น้ำนะคะ เหมือนกันตอนเด็กๆ ตอนยังไม่แยกแม่ก็ อีคันบอก ค่ะ ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ขอบคุณที่สุดเลย FC ที่ทำให้พวกเราได้สวนอ้อยที่คุณยายไปดูแล้วก็ถ่ายคลิปนะคะ คุณยายลงคลิปตอน สายๆหน่อยก็ตอนบ่ายๆก็มี คุณนุ้ยที่อยู่พัทยานะคะ ที่คุณยายได้แจ้งความประสงค์ขอความช่วยเหลือจากคุณนุ้ยให้ หาให้เขาก็ประสานกับควานเขียวมานะคะ ควานเขียวก็ติดต่อมาว่า มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ส่งคะแนนมาให้แล้วก็ได้อ้อยสวนนั้นแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วก็คือวันไหนไปตัดก็คุณยายจะถ่ายคลิปให้ดูแจ้งให้ทราบนะคะ ขอบคุณคุณแอนนะคะ ทุกวันเลยช่วยพวกเราทุกวันเลย ขอบคุณขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งพวกเราดีใจอย่างสุดซึ้งเลยนะคะ เพราะว่าหน้าแล้งไม่มีอาหารให้ช้างเราต้องกักตุนไว้ตอนช่วงหน้าแล้งนะคะ ก็ช่วยไปได้ เดือนกว่าๆเดือน2 เดือนเลยค่ะ นี่ตั๊กแต๊กทำอะไร ตั๊กแต๊กเอ้ย เจ้าอ้วน พี่วันดีก็อยากเล่นกับน้องนะคะ เอ้า เอ้า ดำหน่อยสิดำหน่อย ดำหน่อยสิ อยู่ พี่วันดีก็ไม่ใช่เล่นนะคะ ถ้าได้ปล่อยมานี่โอไปทั้งสองคนเลยนะคะดู อีกเอิกอีกเอิก คิว เออ จะเอ๋ จกดักหยังกั้นน่ะฮะ ไปจกดักกั้นเห็นหยัง นู่น ทางโน้นก็โยนอะไรทิ้งเลยนะคะ แบง แบงแน่ นี่ ชนฝั่งนี้ไม่ได้ไปชนฝั่งโน้นนะคะแม่แบง จะเอาทุกเสาทุกต้นเลยเนาะต๊อกแต๊กอนุต๊อกแต๊กเอ้ย อาต๊อกแต๊กเอ้ย เนาะเนาะ นี่ทำอะไร เยอะทำอะไร เยอะทำอะไร ดูท่านั่งนะคะ ท่านั่งเขา พี่วันดี เป็นท่าที่ชอบมากนะคะ ท่านี้ ท่าประจำตัวเขานะคะ จะเอ๋ ได้อะไร ทำอะไรคะ โอ้ เขากินดินนะคะ กินดิน นึกว่าเขาแกะ โอ้ เขาแกะดินกิน โอ้ย กล้วยเราก็มีนะลูกนะ ต๊อกแต๊ก กล้วยเรามีนะลูก <laughs> พี่วันดี พี่วันดีนี่ มักผู้บ่าวแล้วได้พี่วันดีนี่ แกะกินดินจริงๆ นะคะ เยอะ กินดิน โอ้ย เยอะ ไก่ขันเอกเอกเอกแล้ว สวัสดีหน่อย วันดี สวัสดีหน่อยเร็ว ดูตาพี่วันดีนะ ขวางเลยนะคะ เอีย เตะซ้าย คันอะไรขนาดนั้น คันขนาดนี้ถังก็ถลอกหมดสิลูก โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ
นะ ตากินให้กัน โครงมัน
ก็ขอขอบคุณคุณแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณคุณนุ้ย ขอบคุณคุณแอนนะคะ ขอบคุณควาญเขียว และก็ FC ทุกท่านที่ได้เอ่ยชื่อมา ณ ขณะนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระคุณเจ้าบารมี ช้างจงคุ้มครองทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนอาหารช้างของเราทุกวันเลย แล้วก็สวนอ้อยที่เราว่าจะ ที่คุณยายมัดจำไว้ 2,000 คะแนน ตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ควาญเขียวคุณนุ้ยนะคะ ที่อยู่พัทยานะคะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ ไปไหนก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ